อุ้ย อ่าถัดจากตู้โชว์นะก็จะมาส่วนในของ ห้องโถงจัดแสดงเครื่องบินแบบต่างๆนะครับ ข้างบนก็มีนะครับ สองลำ เครื่องบินลำแรกนะเริ่มจากซ้ายมือก่อน สีเหลืองอลาม อันนี้จะเป็นเครื่องบินฝึกนะ ทาชิกาวะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่หนึ่งในสองลำของโลกนะ เอออยู่ที่เมืองไทยนี่ครับ ลำหนึ่ง เครื่องที่สองนะถัดจากลำสีเหลืองนะ นี่จะออกเป็นสีเงินนะครับ มีคนเฝ้าเครื่องอยู่ด้วย แต่เขาไม่ยอมพูด ลำ ลำถัดมาก็เป็นสีเหลืองเหมือนกันนะ ตัวนี้ปีกสองชั้นลำแรกจะปีกชั้นเดียวนะ อันนี้รูปทรงก็ทรงโบราณดี สองที่นั่งนะ โอเค ตอนแรกผมนึกว่า ทำด้วยเหล็กนะ อ่าปีกนี่ยังเหมือนมี เป็นผ้าแต่นี่มันเหมือนไม้เลย ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก อ่าเห็นเป็นโครงไม้เลยนะ เครื่องบินลำถัดไปนะ เป็นเครื่องบินจากสหภาพโซเวียตนะ อันนี้ เวียดนามมอบให้ไทยนะ รูปทรงอาจจะดู แปลกๆนิดนึง อ่าแล้วก็นี่คือชุดนักบินนะ